โอเคครับผม วันนี้ก็พี่วาฬกับเซียนชาร์ปมาเยี่ยมถึงถิ่น
เอ้าสวัสดีครับ
<laughs> มาเยี่ยมถึงถิ่นไทยแบบไม่รู้ตัวเลยนะครับ
หาย
โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันครับ นี่ครับ อ่า
ไปไม่ให้รู้ตัวเลย
<laughs>
เล่นกันไม่ให้รู้ตัว
ไม่ทันตั้งตัวนะครับ
ยากมาก
แอปเปิลน่ายากครับ
ลองดู
ตู้แอปเปิลเป็นตู้อะไรพี่จ๊ะอธิบายให้สำหรับช่องเที่ยวตามอำเภอใจฟังหน่อย
ครับ ครับผม
เป็นตู้ดิจิตอลครับ
อ่า
ตู้ดิจิตอล
ตู้ดิจิตอลอ่ะแล้วไงต่อ
หลักการง่ายๆสูงและใกล้
อ่า
สูงและใกล้
ตู้ดิจิตอลหลักการที่พี่วาฬกับพี่ชาสอนในคลิปอยู่เสมอก็คือสูงและใกล้ครับ
อือฮึอ๋อ
และตู้นี้กดจังหวะสองบ้างพี่ชา
ลองดูก่อน
อ่าลองดูเราไม่รู้เลยทิ้งครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย
เห็นไหม
จังหวะเดียวกดไม่เข้า
จังหวะเดียว
จังหวะเดียวอืม
มันหมุนได้ตลอดแล้วคุณจะรีบหยอดไปไหนอ่ะ
อืม
รีบรีบผมรีบ
ฉะนั้นหาตัวใกล้ปล่องอย่างเดียว
ก็คือเป็นเป็น เป็นตู้เป็นตู้จังหวะเดียวแล้วก็เป็นตู้ลากเหรอครับหรือยังไง
ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นตู้ลากนะพี่ชาร์ป
ใช่ไหม
ไม่ใช่ตู้ลาก
ไม่ใช่ตู้ลาก
มันเหมือนตู้ลากเลยอะ
มันก็คือตู้ท่านี่แหละ
ตู้ท่าแต่ว่า
อ๋อ
พี่พี่ชาร์ปคิดว่าขึ้นกี่วิปล่อย หนึ่งจุดห้าหนึ่งจุดห้าอ่ะพี่ชาร์ปว่าหนึ่งจุดแปดจ้ะ
จุดแปด จุดแปดเลย
เห็นไหมครับ
อืม
ต้องดูตู้ให้เป็นอ่ะแล้วก็ดูการเดินของเนาะนะครับ
ใช่
สำคัญคือสูงและใกล้แล้วก็ต้องหมุนใกล้ปล่องอ่ะโอกาสที่จะได้อ่ะ
ใช่ต้องดูดีๆ
อืม
กับพื้นนี่ไม่ค่อยจะหวังเท่าไหร่ถ้าอยู่
หนึ่งจุดแปดนับจากอะไรจากดึงขึ้นหรือเปล่าหรือจากลาก
จากที่เรากดลงไป
อ่าหนึ่งจุดแปดวิ
นับแล้ว
อืม
ละเอียดไปไหมครับสำหรับช่องเที่ยวตามอำเภอใจ
ไม่เป็นไรครับผม
เอียดเอิน
สุดยอดสุดยอด คือ เอฟ ซี ได้รู้ไงครับ
ครับ
มันนับตั้งแต่ขาลงไปไง
อ๋อ
ใช่เสาของนี่ครับถูกแล้วแต่ถ้าจะไม่ได้นะ
อ๋อ
เนี่ยมันจะลงปึ๊กตรงนี้ก่อนปึ๊กถ้าถ้ามันเดินนะ
ใช่ ถ้ามันเดินนะครับ
อ๋อ
หนึ่งจุดแปด นับเลยครับ
ว่าลงขาปุ๊บขานอน
ขานอนเป็นตรงเนี้ย
แล้วมันก็นับนับอีกไง
อ๋อ
แล้วก็นับไปฮะขานอนลงไปก่อนนะลองดูดิว่าจากที่วิเคราะห์จะเป็นยังไง ปั๊บ อันนี้ไม่นอนไม่นอนหนึ่ง แปด
อึ๊ด
นะ ไม่ถึงสองวิ
อืมไม่ถึงสองวิเลย
เพราะมันนับตั้งแต่ลงมาแล้ว
ลงนะฮะ
อ๋อ
ถ้ามันปึ๊กเลยตั้งแต่ข้างบนลงไปปึ๊กกดปึ๊ก
นี่ครับหลักการทำงาน
แล้วก็มา
อ๋อ
ดูวิธีการทำงานของตู้เนาะมันก็จะมีโอกาสที่
ใช่
เราจะเลือกได้นะพี่ชาว่าเราควรจะเล่นหรือเปล่าสำหรับน้องๆเด็กๆหนูๆพี่วาฬคิดว่า
อืม
อย่าเล่นเลยเนาะพี่ชาเนาะ
เขาเล่นพอขำๆแล้ว
มีขัดนะ
ไม่ขาด
ขัดนะอุ้ยไม่ขัดเหรอ
ไม่ขาด
เมื่อกี้มันขัดขัดหัวเลยอ่ะ
มันไม่มีตัวไหนขัดได้เลย
เอาไม่มีขัดนะเมื่อกี้เหมือนมันเสียบเข้าเหมือนขัดเลยอ่ะ
ใช่
คือสองขาอุ้มสองอ่ะ
อืม
ไม่มีตัวไหนที่แบบจะเป็นเหลี่ยมขัดเลยอะ
ไม่มีครับ ส่วนมากจะเป็นตัวกลมแขนขา
ตัวกลมแขนขาไดโนเสาร์พอ
แขนขารีบไดโนเสาร์พอได้นะพี่ชาร์ป
อืม
แต่สองหนึ่งก็น่าจะหลุดตัวดิจิตอล
หลุด ตู้ยีต้อแต่ถ้าเกิดเป็นตู้จังหวะท่านะเรียบร้อยเนี่ยเนี่ยใกล้เนี่ยเนี่ยลอยด้วยเห็นไหม
อืมอืมอืม
แต่หางจะโดนทับนิดนึง
อืมเห็นไหม
อ่าดูครับ
ถ้าเป็นตู้กดสองจังหวะเสร็จแน่เอาละเอาละครับ
<laughs>
หาละ
นะ
โอ้ยตุ๊กตาเปื้อนเช็ดก่อน
<laughs>
ตุ๊กตาเปื้อนเช็ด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 
เนี่ย
ทำกดจังหวะสองได้นะ
นะ
ไม่น่าไม่น่ารอด
อ่ะอันนี้คือกดจังหวะสองไม่ได้ใช่ไหมจังหวะเดียวด้วยโอ้โห
จังหวะเดียวครับ ถ้าจังหวะสองได้นะเสร็จหมดตู้
เนี่ย
แพมเพิร์ด ไม่ได้มันติดกันนี้นิดนึง
ติดหางเนี่ย
ไปลองตัวนั้นลองต่อ
อ๋อ อ่ะ อ๋อ
อ้าวไม่ได้แล้วอ๋อได้อยู่
คุยได้ครับคุยได้ ตัวนี้พอมีโอกาส เพราะมันมีพวก
เหมือนกัน
เหมือนกันว่ะ พอเรา
อืม
กันแหละ
ดูแล้วเราก็รู้แล้ว
แต่ถ้าตัวนี้เหรอจะมีขัด
ขัดได้ไหม ถ้าขัดมีไหมอ่าดูครับการพิยับสอนท่าขัดหน่อย
ถ้าขัดก็จะเป็น ตัวสับเข้าพี่วันเล่นให้ดูหน่อย
นะ
อ๋อจะเล่นท่าขัดใช่ไหมครับ
แต่มันก็ต้องอุ้มให้ได้อ่ะ
เป็นเพิร์ด ก็ต้องลองดู
เออต้องลอง
ลองดูก่อน มา อันนี้จะมา เหลี่ยม แอมเพอร์
แพมเพิร์ดนะครับ
ลองดูก่อนนะ
แพมเพิร์ดอือหือ
ลองดูก่อนนะ
แม่นไหม ผมเพิ่มอุ้ม
แพมเพิร์ดโอ้
นะ
อื
โอ้ย
หนึ่งจุดแปดเห็นไหมถ้าอยู่ตรงนี้อาจจะมีโอกาสที่จะเหวี่ยงเข้า
ม
อ๋อ
เอางี้ดีกว่าจากสถิติตู้ Apple ที่เราถ่ายคลิปกันมาเป็นร้อยคลิป เราได้ตุ๊กตาจากตู้ Apple น้อยมากเลยนะ
น้อยมาก
จริงๆอันนี้บอกก่อนนะครับ
อืม
จากช่องพี่วาฬเองอ่ะเราจะได้ตุ๊กตาจาก ตู้ Apple น้อยมาก
น้อยมาก จังหวะสองส่วนใหญ่กดไม่ได้ด้วย
ใช่
ถ้ากดได้ก็อาจจะมีสิทธิ์เยอะ
อืม
แต่มันดีอย่างหนึ่งคือที่นี่นะ มันคนได้ตลอด
อ่า
ใช่ไหมมันก็ยังแบบเออพอถูพอไถอะ
พอดูดูไทย
เออ เนี่ยอันนี้ใกล้ป่องเดี๋ยวดูนะครับใกล้ป่องถ้าเข้าท่าแพมเพิร์สอุ้มขึ้น
อืม
หมุนไม่ถึง
อืมอืม แต่ถ้าน่าจะเสียบหัวเลยมั้งเนี่ยหมุนเสียบหัวเมื่อกี้
เสียบหมุนหมุนหมุน
การอ่านขาเมื่อกี้มันจะหมุนขวาตลอด
อืม
เราก็ต้องจำไว้ว่าขาหมุนไปทางไหนเราก็กะ คุยให้ตุ๊กตาไปทางที่ทางที่ขาเข้าพอดี
อืม
เห็นไหมมันไม่ใช่ว่าคำว่าเซียนมันจะต้องคีบได้ตลอดเนี่ยหมุนขวา
เนี่ยเดี๋ยวหมุนขวา ปุ๊บ เห็นไหมหมุนขวาปุ๊บ พอเราคุยไม่ได้ท่า ตรงที่ขาหมุนรับรับได้ เอาตัวเล็กเหรอ
ตัวเล็กไงคุณยังไม่ได้ลองตัวเล็กเลยนะ มาเว้ย
ได้แต่ตัวใหญ่
ตุ๊กตามันแน่นน่ะ
เอาเนี้ยแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แอปเปิลไม่แน่นมีด้วยเหรอ
แอปเปิลแน่นทุกคู่ แต่ก็ดีที่หมุนได้ตลอดนะ
อ่า
ไม่หัวร้อนอ่ะ
อ่าเราอาจจะ
อืม
ไม่ต้องหยอดก็ได้ยืนหมุนเล่น
เออ
ทั้งวัน
เออไอ้สายเราถนัดเลยนี่สายหมุนน่ะ
อ่า อ้าวพี่วาฬชอบไม่ใช่เหรอชอบอุ้ย
<laughs> สายหมุนไง
ชอบหมุนหมุนจนลืมอ่ะลืมคีบอ่ะ เฮ้ย
นี่
เกือบไปแล้วนะ
ถ้าหยุดทันนะ
<laughs>
กี่มีลุ้นเมื่อกี้
มีลุ้นนะครับถ้าหยุดทันนี่
อืม
ลองดู
หาเหลี่ยมจนได้อ่ะ นะครับ
จังหวะหนึ่งเอ้ยจังจังหวะเดียวต้องกับพื้นง่ายที่สุด
อ้าว <laughs> นี่ไงโอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยชัดชัด
อือหือสองหนึ่งด้วยไม่เข้า
นั่นไง เจ็บ
เจ็บปวดไหม
เจ็บครับ
เดี๋ยวสุดท้ายเล่นแทงไหม
ฮะ
เดี๋ยวสุดท้ายเล่นแทงไหม
เออแทง
ลองแทงลองแทงไปเราไปลองแทงกัน
ไปลองดู
ครับ
สรุปแล้วก็คือไม่น่าเล่นใช่ไหม
มันมามันมัน
มัน
ไม่น่าเล่น
มันก็มีโอกาสได้
มันมีโอกาส
มีโอกาสได้
โอกาสได้แต่ก็
อืม
น้อยนะ
น้อยใช่ไหม
โอกาสได้น้อย
โอ้
บางทีเราก็อยากให้ร้าน หลายๆร้านเนาะพี่ช้ำเนาะที่เป็นร้านแบบในกรุงเทพอะที่เป็นแบบที่ไม่ได้อยู่ในห้างอะมาเปิดบ้างเนาะ
ใช่
น่าจะมีโอกาส นี่เรียบร้อย
เลย เรียบร้อยครับหมดแล้วหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
ลองดูอีกลองดูอีก
ฮะ
ลองดูตู้แทงอีก
ดูตัวแทงเหรอ
ไปลองพวกนี้ดูก่อนไหม
ลองครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาขอลองตัวแทงดู นี่มีคนแทงได้แล้วเนาะ
ใช
มีคนแทง่ได้
อันนี้อาจจะเป็นแทงได้หรือว่าร้านเขาตั้งไว้ว่าเหมือนมีของออกอันนี้ก็เป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะพี่ชามเนาะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เอานาฬิกา
เฮ้ย
เอ้ยมันสะกิดด้วย ไปพี่วาฬลองไหมตู้เท่านี้
หาดิหาดิ
ครับผม
ตู้สุ่มนี่
ตู้สุ่มตู้สุ่ม
สุ่มใช่ เคยได้เล่นฟรีอยู่นะ โอ้เหลืออยู่ตัวหนึ่งพอดีไอ้ตัว
พี่ชาร์ปเอาเลยเอาเลยเอา Ant-Man
เอนแมนไหม
อืม
เห็นไม่ได้หรอกไอตัว Ant-Man อ่ะ
<laughs> เอนแมน
ท่าไหนบอกด้วย
ผมจะคีบสองหนึ่งนะปกติแต่ขา
สองหนึ่งสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
เนี่ย
ขามันจะเลยนะ
<laughs> ขามันเลย
อาจจะโดนป่อง
อ๋อ
ใช่ขามันใหญ่
มันอาจจะไปที่หัวแทนครับ
อ๋อ
โหลดขานิดนึง
อุ้มนะ
โอ้ไหนลุ้นต่อ
<laughs> เฮ้ย
เอาละ อันนี้อาจจะอุ้มแต่อาจจะล้ม
อุ้มอุ้มปล่อย
อุ้มล้มอ่ะ ดูครับอุ้มล้มเป็นยังไงนะครับ นี่ครับอุ้มล้มครับ
อุ้มล้มอ๋อ
จุดเดิมด้วย
เที่ยวนะเนี่ย
เดี๋ยวอาพี่วาฬ ลองบ้าง
เอาพี่วาฬลองมั่งพี่วาฬลองมั่ง
โอ้โหเล่นเหลือเกิน อยู่กันเป็นหมู่คณะเลยทุกคน เล่นตัวอะไรอ่ะพี่ครับ
เอาละครับทุกคน โอ้โห
ตัวอะไรอ่ะ เออ
เฮ้ยโอ้โห
มีเขย่าด้วยเหรอ
มาแล้ว ได้ที อุ้ย
เอาเล่นมันดิ
เอาได้เอาหมูว่าหมูปะ
ตัวเล็กโอ้โห เนี่ยเอาตัวเดียวพี่วาฬนี่แหละ
อืม
อุ้ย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 
อุ้ย
ต่อจังหวะนะลูกนี้
สองจังหวะ อ้าวสองที
อ้าว
อ้าวอ้าวไปเสียเลยอย่างเงี้ยตู้สุ่มที่นี่แสดงว่าสุ่มได้จริงไหมพี่จ๊าบ
<laughs> เสีย
ตายเหรอ
ตายตาย
พวกนี้มันเซ็นเซอร์วัดน้ำหนักไว้ป่ะพี่
มัน
ผมว่าวัดเป็นวิ ใช่ไหม
มันผมว่า
อ่าเอาพูดตรงๆเลย
วัดรอบ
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 เอาตรงเลยใช่ไหมวัดรอบ
วัดรอบครับทุกคน
อ๋อ
นี่อันนี้โดนท่าขัดนะฮะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยเวียงเวียง
เมื่อกี้นี่ถือว่ารอบก็ไม่มีผลนะถ้าเหวี่ยงได้อย่างเงี้ย
ใช่
เพราะว่ามันขัดหัว
ขัดหัว
กับตูดพอดีครับ
ยังเหลืออีกยังเหลืออีกห้าเหรียญ
อ๋อ
เหลืออีกห้าเหรียญ
ไป
ตัวน่าจะเป็น
ตัวน่าจะเป็น
ตัวไหน
เสียดายเนาะว่าใน ในแบบว่าที่เนี่ยมีร้าน น้อยไปหน่อยเนาะ
น้อยน้อยน้อยมีที่เดียวด้วย
ถ้าแบบว่าอยู่ในตัวเมืองมันมีอะไรเล่นมากกว่านี้มันอาจจะแบบมีอะไรเล่นสนุกกว่านี้
อืม ใช่
เล่นตามเท่าที่มีอะเนาะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราค่อยไปเล่นกันที่ในเมืองดีกว่า
ใช่อาจจะเจาะให้ลึกหนักๆเลย
อ่าอ่า
อันนี้คือเล่นให้ดูครับ
ครับผม
นี่เล่นมุมสามเหลี่ยมเลย
สามเหลี่ยมอ่าอันนี้เขาเรียกสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
ต้องแม่นทุกคน เนี่ยเห็นไหม
อึดเฮ้ยอ้าวหนึ่งครั้ง
เขย่าได้ไหมเอ้ยเขย่าได้ดีกว่า
อ่าเอาละครับ
<laughs>
ลองดูลองดู
ลองดูนะฮะ
อืม ต้องลอง
เนี่ยตุ๊กตามันลอยแบบว่า มันลอยง่ายมากเลยเนาะ
ลอยง่าย
ลอยเขาเรียกว่าลอยหลอกล่อ
ใช่
เนี่ยเห็นไหมเหมือนจะอุ้มง่ายๆไปง่ายๆเห็นไหมไปละ
คีบแรงด้วยนะ
คีบแรง แต่ไป
จะลอง
ไม่ใช่ง่ายๆนะ
อันนี้ไม่อยู่ที่จังหวะเลยถ้าเข้าก็อาจจะเบี่ยงเข้าได้
ก็อาจจะเปลี่ยน
เหรียญแรกต้องเสียแล้วครับผมจับจังหวะ
อ๋อ
อันนี้น่าน่าจะรู้แล้วว่าต้องเหวี่ยงไปทางไหน
อยู่ระดับเซียนเขาเล่นกัน ปึ๊บ
รู้แล้ว
โอ้โหเลย
ต้องเหวี่ยงไปทางโน้นแล้วกดกดที่แล้วมันจะเข้าพอดี
เดี๋ยวเลย
อ๋อ
ถ้าไม่แก้ไอ้คีบอุ้มได้เลย
อ๋อ
เพราะว่าผมเอาแกนกลางอยู่ในปล่อง ถ้ามันจะปล่อยมันก็ปล่อยในปล่องเลย
อืมอืม อืม
หลักการนี้มันค่อนข้างจะยากต้องต้อง
ลึกลึก
ลึก
ลึกเลยใช่ไหม
เนี่ยแกนกลางผมอยู่ในปล่องแล้ว แกนกลางผมอยู่ในปล่อง
อืม
ถ้ามันปล่อย
ถ้ามันปล่อยที่ดึงขึ้นมามันปล่อยที่ปล่องอยู่แล้ว
ปล่อยที่ปล่อง นี่มันเป็นหลักการของเซนเซอร์เลยนะเนี่ย
อืม
เห็นไหมครับเนี่ย
อืม
โอ้ย
เกือบเกือบเกือบ
อืม
ถ้าเล่นสูตรนี้น่าทำเล่นได้ แต่ก็ต้องแบบอุ้มมาขึ้นสุดก่อนนะไม่ใช่มาปล่อยอยู่กลาง
โอ้โหเอาอีกไหม
ฮะ อะไรอีกเหรอ
น่าจะเอาเอาไหมส่วนตัวไหม ยากครับทุกคนยากยาก
ยากใช่ไหมยากยากยาก
แต่ถามว่าพี่เก่งนะพี่พี่ได้สไปเดอร์แมนมา
ฟุกจริง
โอ้อย่าเรียกว่าฟุกเลยบางครั้งมันก็มีจังหวะ
แต่ว่าได้มาสี่ตัวมันจังหวะของมันด้วย
จังหวะ แต่เนี้ยจะเห็นจังหวะของเซียนชาร์ปเลยว่า เขาเหวี่ยงแบบเนี้ยเราก็จะได้รู้ว่าเซนเซอร์มันทำงานยังไงด้วยปั๊มให้ได้อ่ะ
แน่ โอ้ต้องเขี่ยมาใกล้ก่อน
คือต้องบอกก่อนมันไม่ใช่ตู้ท่าเนาะพี่ชาร์ปเนาะ
ไม่ใช่
มันเป็นตู้รอบอะครับมันทำใจครับ
ปึ๊บ
เนี่ยเห็นไหม มันเหมือน ห่างกันเพียงเอื้อมมือ
ใช่ห่างกันเพียง
แต่ตัวนี้มันสองจังหวะนะเท่าที่เห็นมาเพราะว่า
ใช่ ครับต้องแม่นมากครับ คือขยับอย่างเงี้ยแต่ต้องแม่นครับไม่งั้นเสียเหรียญเลย
อืม
อันนี้ยังเป็นไปได้
อืม ปึ๊บเฮ้ย
โอ้ย
นิดเดียวนะ
เหวี่ยงสูงมากอ่ะ
นะขยับช่วงแรกมันจะขยับได้แค่นี้
ทั้งทั้งที่รู้นะว่านี่คือตู้รอบ แต่คุณก็
อือหือ
อุ้ย แกแก
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับเขาเรียกปั้มเอาครับจะเอาให้ได้ต้องปั้มเอาให้ได้
อืม
นอกจากมันจะหยอดไปหยอดมารอบมาครับ
ใช่
<laughs>
หมอมันเป็นตู้รอบเนาะ
ใช่ครับ ผมเรียกมันว่าตู้สุ่ม
อือหือนิดเดียว
ไหวปะวะ
ปึ๊บ
นี่ครับมีโอกาสนะ บอกเลยโอ้ย
โอ้ย
ถ้ามันหันไปอีกด้านหนึ่งอ่ะจบเลย
ใช่ อันนี้คือกะเข้าไปอีกไงเมื่อกี้ผมกะให้มันพอคีบ
อืมอืม
ถ้ามันหลุดมันหลุดปล่องไปแล้วอ่ะ
อ่า
คีบดึงขึ้นมาเลย
อ๋อ โอ้โหครับผมไม่ใช่ง่ายๆไม่ใช่หมูหมูนะ ไม่ใช่หมูเลยทุกคน
ไม่หมูครับไม่
ไม่หมูเลยครับ
ตั้มเอาตุ๊กตาจากตู้รอบเนี่ยถ้าไม่ใช้เงินนะครับ
อืม
ก็ต้องใช้เทคนิคครับ เนี่ย ได้ไหม
ถึงจะนี่ได้ ถ้าหลุดปล่องได้เพราะผมเล็งเล็งจากตรงเนี้ยเลยนะ
อืม
แกนกลางผมอยู่ในเนี้ยอยู่ในปล่องแกนกลางผมอยู่ในปล่องผมต้องเหวี่ยงให้พ้นปล่องออกไปให้มันคีบ
ผลป่องเพื่อที่ให้มันเสียบหมด
เสียบหมดให้มันดึงกลับมา
อืม
แต่มันไม่พ้นป่องไง
ใช่
ขาหนึ่งมันจะคาป่องไว้อันหนึ่งเสมอ
เหมือนเราเหวี่ยงแห
เออลักษณะเหมือนเวียงแหหาปลา นี่ไงอย่างเงี้ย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 
เอ้ยอ๋อ ปึ๊บโอ้ย
มันไม่อุ้ม มันไม่อุ้มถ้าอุ้มมันเสร็จแน่นอน
อืม
โอ้โห
โอ้โห ไม่ใช่หมูหมู ไม่ใช่หมูหมูครับ
ทีนี้มันไม่หมู
โอ้โห อึดอุ้ย
นี่
เฉียดเฉียดเฉียดตลอดเลยเทคนิคนี้
เอา ฟรีครั้งหนึ่ง
ปีครั้ง
<laughs>
สุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวสุดท้ายแล้วทุกคน ปั๊มมากันสามร้อยแล้ว
ตรงนี้ตัวเดียวร้อยหนึ่งแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โหครับทุกคน ไม่ธรรมดา
คือ
ไม่ธรรมดา
เราไม่ต้องการ ที่จะลอบให้มันมาไง
ถ้าสมมติว่าเรามีงบสักสามสี่ร้อยก็อาจจะได้เลยแหละ
อาจจะอาจจะได้ที่ธรรมดาจะได้เลย
ที่ธรรมดาได้เลยเพราะมันคือรอบ
อืม
นี่ไง
เลย
เลยว่ะ
นะนั่นแหละ
อือหือ ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาต้องไม่ธรรมดา
แล้วก็เกือบหลายช็อตเหมือนกัน
เกือบหลายช็อตเหมือนกัน อ๋อ
ตัวนี้ผมก็เพิ่งเคยจะเคยเหวี่ยงเหมือนกันนะเนี่ยปกติเหวี่ยงแต่ตู้ห้างใหญ่
ปกติในใน ในห้างมันเปลี่ยนไม่ค่อยได้ด้วยนะบางที่ล็อกขาด้วยนะ
บางทีเราขาตรงขาผมก็เหวี่ยงได้เลย
นี่แหละครับก็เป็นประมาณนี้แล้วกันก็พ่ายแพ้อันนี้พ่ายแพ้
นะครับ อันนี้พ่ายแพ้
แต่ก็ให้ดูเราก็ถือว่ารอบอะตู้สุ่มอะในคลิปของเราเราสอนเสมออะเราสอนตลอดว่ามัน
ใช่ลูก
ก็ต้องเจอแบบนี้เนาะถ้าเป็นไปได้ก็
อ่า
พิจารณาเอาเอง
เจ้านาครับ
พิจารณาเอง
ตามนี้ครับพี่
ก็เดี๋ยวโอเค ยังไงถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะไปลุยกันที่ขอนแก่นดีกว่าเนาะ
ใช่
ครับ
โอ้อันนั้นเลย
ตู้ ตู้มันจะเยอะตู้มันจะ
เออ
สวงสวรรค์เหลือเกิน
เยอะกว่านี้
สวรรค์เลย
<laughs> ตู้มันจะเยอะกว่านี้อันนี้เอาเป็นว่าเรามาเล่นให้ดูแล้วกันว่า
ใช่
น่าจะเล่นหรือเปล่ามันน่าเล่นหรือเปล่าว่าตู้พวกนี้ตู้ในห้างเล็กๆใช่
ดูในห้างเล็กๆห้างที่ยังไม่ได้เป็นห้างใหญ่ เป็นยังไงมันเล่นยังไงนะแต่เราก็ไม่ได้โจมตีใครนะ นะพิจารณากันเองแล้วกันก่อนเล่นแล้วกัน
โอเค โอเคครับวันนี้ก็คงจะไปกันละวันนี้ก็เซียนชาร์ปกับพี่วาฬก็จะเดินทางกันต่อใช่ไหม
ใช่เดินทางต่อครับวันนี้ก็มาเที่ยวหาก็ขอบคุณมากครับที่วันนี้นะครับ
โอเคครับ ยินดีอ๋อครับผมยินดีมากยินดีมาก
สอนวิชาปลาโฟมไม่ปักครับเราจะไปล่าตุ๊กตากันแต่วันนี้
ครับผม
ถ้าเราแพ้เราก็มาอีก
ว่าอีก
เพราะมันมีหลายวิชาเราต้องเจอกันบ่อย
มีหลายวิชา อันนี้โอเคครับยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
ๆได้ครับ
อย่าลืมนะครับอย่าลืมกด
ครับ
subscribe ที่ช่องวาฬนะฮะ
ช่องเวลทูบครับ
เบลทูบกับ
ครับวีวีครับผม
ชาบีบีครับโอเคครับ
ครับลองดูลองดู
ลองดูโอเคครับวันนี้ก็มีเพียงนี้ไปแล้วครับ
โอเค ไปครับ